สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะอีหลาจะพามารีวิวการกินผักกระเฉดนะจ๊ะการกินผักกระเฉดพี่น้องจะมีอยู่สามวิธีนะคะ นะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ จะกินแบบนี้เนาะจ้ะวิธีที่หนึ่ง จะกินแบบนี้ นะคะวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองเพิ่นก็จะปอกเปียกออกมา ก็คือถึงสุด วิธีที่สอง วิธีที่สามพี่น้อง เป็นแบบนี้ได้ไหม อืม วิธีที่สามค่ะ